บอกว่านี่ของนี่ ของนี่ เนี่ยเอาเพชรเลยลูก เออ เออ เพชรเอาเลย ผีเสื้อน่ะ เออ น่ะ พี่พลอยให้แล้วน่ะ นู่นพี่เสื้อ พี่ อู้ย ให้สองอันเลย <laughs> หยาดลูกโป่งเข้าไป โอ้ย น่ากลัว เฮ้ย โอ้ย one two three one two three four five six seven eight เฮ้ย ตึง เอ้ย เด็กมานอนนะคะ โอ้ย น่ากลัว กลัว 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 โอ้ มันมีลวดไหมนะ มันจะแทงไหมนั่นน่ะ ไปแล้วเหรอ อึ๊บ อึ๊บ ให้ตาไปเก็บให้เหมือนเดิม ขึ้นไปนะ ขึ้นไปนะลูกนะ เจ็บอะไรอะลูก เจ็บอะไร ไหนยายดูสิ หนูเจ็บอะไร ไป หนูเจ็บอะไร หนูเจ็บมากไหม อุ้ย
แม่จ๋า
แม่จ๋าเหรอ ข้างบน นึกว่าแม่จ๋า ไม่ใช่แม่จ๋า ยายบี ยายบีอยู่ข้างบน
ถูบ้านเถอะ
เออ ถูบ้านนะ one two three ก่อน
One two three.
One two three ไม่เอา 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 ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ลงไปค่ะ ลงไป ลงไป ไม่ต้อง one two three อะไรทั้งนั้น เมื่อเช้า
ถอยแม่ยายแตนเจ้า
ถอยยังไง ลุกออกเลยแล้ว ฮึด อุ้ย จึงจึงจึง แล้วก็ตุ๊จึง ปิ้ง โอ้ โอ้ย ถืกหัว ถืกหัว
ไม่มีตาหลังจ้ะ ไม่ได้เจตนานะคะ
ชุดขาวใครคะ คนว่า ชุดขาวใครคะ ชุดเสื้อสีฟ้านี่ใครคะ ดูดีๆ นะคะ ดูดีๆ นะคะ ดูดีๆ นะคะ น้ำหนักหนูจะขึ้นไป 13 โลแล้วนะคะ ปะจูตี้ one two three
One two three one two three four five.
โอ้ย คิดถึงแม่เลยนะ คนคิดถึงแม่เลยนะ อะไรล่ะลูก อ๋อ พลอยนั่งเหรอ พลอยนั่งอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี่ อ๋อ ยายนั่ง อ๋อ เปียกไหมล่ะลูก เปียกไหม หนูอย่าไปลูบ ดิ ดิ ดูดิ ยายดูสิ อุ้ย มันเปียก มันเปียก ไม่เอา ไม่เอาค่ะ เปียกมากเลย อุ้ย นั่งไม่ได้ โอ้ย มันเปียก ยายบี ยายบี ยายบีถูอยู่ เพิ่งถูเสร็จ โอ้ย ไม่ฟังหรอก เอาเรียกแม่จ๋าหน่อยสิ แม่จ๋าอยู่ไหม แม่จ๋า แม่ เออ อย่าลงมานะ แม่จ๋าอย่าลงมานะ เออ ระวังนะ ลื่นนะ ลื่นนะแม่นะ พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าลงมานะ ลื่นนะ ลื่นนะ โอ้ ปงแตกปุ๊กเลย One, two. อย่าขึ้นไปนะลูก มันตกนะ ระวังตกนะ ระวังตกนะ โอ้ พลอยเหรอลูก โอ้ โอ้ เอานางฟ้า นางฟ้าเสก โอมเพียง นางฟ้าเสกหน่อย โอมเพียง ฝนตกค่ะ ตก แต่ซัมซุงไม่ตก ปื้มเปี้ยง เข้าห้องแล้ว เข้าห้องแล้ว ออกมาลูก ไม่ต้องลากออกมานะ ไม่ต้องลากออกมา น้องเพชร ไม่ ไม่ลูก ไม่ ไม่ อ๋อ เอาไม้ไว้ เอาไม้ไปแอบไว้ อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย <laughs> ถังขยะ โน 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 <laughs> มา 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 โอ้ย โอ้ย นี่ไง สวย เอ้า ใครอะ อยู่ในผ้า ใครอยู่ในผ้าดูสิ โอ้ <laughs> จ๊ะ เนี่ย เต็นจะเอาข้าวมาป้อนน้องก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณดาว 407 ดวง